น้องไก่ตัวจะคว่ำเอาอีกเลยให้กรองเจกรองเอาเอาความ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 เบิ่ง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 ทาความน้องไข่โตะทาความน้องไข่โตะเออคือเห็ดแบบนี้คือเห็ดดากสั้นจริงดิงยังสี่ว่ะ
うん。
โอ้ท่าความแม่เอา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 โมโดรุชิคารากันไนน้องไข่โตไม่มีกำลัง
もうカイト今日は疲れてるだよ。
ไข่โตไม่มีกำลัง
ね。うん。もう今日は疲れてるだよ。
เอาเอาอีกเอาอีก もう一回やって。早くママビデオ撮るだよ。おっしゃーよかった。เออน้องไข่โตทำได้แล้วอุ้ยมาม่าบอกว่ามาม่าถ่ายวิดีโอ
やんないで。
น้องอย่าทำให้มันเสียหน้ามาม่าสิลูกแน่อ้าวไปเจ้าไปเลยไปเลยป๊าป๊าบอกเหนื่อยแล้วไม่ต้องทำหรอกเหนื่อยแล้ว แต่น้องไข่โตอยากทำนะคะ น้องเขาก็ทำเอง ถ้าน้องไข่โตขยันน้องไข่โตก็ทำเอง
そんなに頑張んないで。
ถ้าไม่ขยันน้องไข่โตก็ไม่ทำ <laughs> すごい
うん。
โอ้
もう今日は頑張んないで。
โอ้โห
ねえねえしてください。
ทั้งเบิงโทษทัด ทั้งเบิงโทษทัดทั้งอยากเห็ดเออป้าป้าไล่นอนละป้าป้าไล่ไปนอนละอาจ้าจ้าすごいですเออเก่งเก่งเก่งลูกเก่งすごいすごいですไข่ตัวอะไรอะไรไข่ตัวอะไรเพิ่นละเพิ่นดีใจมามาย่องすごいですわーパパもっと喜んでよもっと喜んで僕偉いでしょ
いっぱい頑張っただよ、カイト。
僕上手でしょパパ僕上手でしょ
いっぱい頑張っただよ。今日はいっぱい遊んだしね。
ほらうん僕上手って言って
もういいだよ、カイト。
もういいじゃないพ่อบอกว่าห้ามพ่อห้ามแล้วไม่ให้ทำแล้วพอแล้วแต่น้องไข่โตอยากทำนะ <laughs> เสือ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 น้องไข่โตเก่งจังเลยอู้มาม่าบอกให้ให้ป๊าป๊าชมน้องไข่โตหน่อยป๊าป๊าไม่ชมนั่งดูเพิ่นนั่นนั่งเบิ่งเพิ่นเวินป๊าป๊ายุเตโยมโตโยโรคอนเด
一度に頑張んなくてもいいの。
偉いです。
毎日頑張ればいいのさ。
偉いです。
一度に頑張るのはおバカさんだよ。 <laughs> えっと、毎日少し少しずつ頑張るのがお利口さん。
<laughs> ป๊าป๊าบอกว่า ให้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจะมาขยันวันเดียวน่ะมันเหมือนคนบ้าว่าสันนะ
そうそうだよ。
<laughs> ว่าสันว่านะねえ、おバカさんじゃないです。僕は真面目の人だ。真面目。やりたいならやる。よっしゃ。やりたいならやる。やりたくないならもうやだ。ねえ。ほら、飛んでる。เป็นเครื่องบินโอ้パパ、カイトは飛行機みたいの飛んでるの足。う、後ろも足上がって、前も行くんだ。
うん。
อ่ะโอ้มามาหามามาทางพี่เลย มาอวยหนามาเลยลูก เออ เออโมเข้าอ่ะมามาตกโรคุรุแล้วはいはい頑張れเออママところに来てそううんうんうんあああเออママところに来てあそうだよえー、すごいだまน้องไก่โตพยายามมากเลยนะคะ พยายามมากป๊าป๊าก็นั่งลุ้น โอ้โหคุรุไดโออืม เออ มามามาโอ้ยเด้โอ้ยเด้มามามาเตรุだからはいママ待ってますあすごいすごいすごいปาดบักหลาสิมาอีดีว่ะมาหามามาอีดีว่ะปาดอวยหนาน้องไก่โตหันหน้ามาหามามาแล้วนะคะนานはいはいそうえらいえらいえらいไก่โต上手เออเออเอออีกหน่อยก็กระดึบกระดึบได้แล้วนี่น้องไก่โตว้าวเก่งจังเลย <laughs> กูโตสุดยอดครับเอเมเออสุดยอดมากๆลูกเก่งที่สุดเลยคนเก่งเออเก่งมากๆเก่งคิ้วน้องไข่โตสวยๆนะคะคิ้วงามเลยคิ้วน้องไข่โตเหมือนเขียนเอาเลยมามาเออบักหลายเก่งหลายลูกเก่งหลายหันหน้ามาตรงมามาแล้วほらパパ見てほら疲れたならもうコロン戻るじゃないเหนื่อยแล้วจะกลับที่เดิมแล้วน้องไข่โตโจสุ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 มึงมึงก็เมื่อยแล้วเมื่อยเหนื่อยนะก็พักนะลูกพอแล้วเออโอ้สวยเดี๋ยวป้าป้าโมดุตะเห็นไหมน้องเหนื่อยน้องก็หยุดคว่ำแล้วน้องก็จะกลับมานอนหงายพอแล้วลูกไม่ต้องคว่ำหรอกวาดคว่ำอีกแล้วคว่ำอีกแล้ว疲れないไคโต疲れないの
おいおいおい。
最初はねパパ
おいおいおい。
反対コロンって戻るまだコロンってやって。
มาโอ้ยเด้โอ้ยเด้ママはこっち待ってる。はい、豚ちゃんも待ってる。豚ちゃんも待ってます。豚ちゃんも待ってます。จ้าเอ๋ไข่ตกคนเก่ง อืม เออ แล้วสิมาดึงเอาหมู จะมาเอาหมู จะมาเอาน้องหมูจริงๆด้วย เออ เออ
うん。
เก่งจังเลยน้องไคโตะเนี่ย เก่งมากขึ้นเลย อืม มันเพิ่งสงสัยในหมู อาจารย์ อาจารย์ พยายามเข้าลูก พยายาม ไคโตะแกล้ง
うん。
ดูไคโตะแกล้งป๊าป๊าอีกแล้ว
ね。はい。
มันเหมือนว่าแกล้งแล้วดึง
うん。
แล้วดึงตีนกาป๊าป๊าพอนะปตีพร้อมอ๋อ
うん。うん、回答。
นั่นแหละไคโตะ <laughs> จกตา จกตาป๊าดไคโตะพอแล้วลูก อย่าเห็ดป๊าป๊าสงสารป๊าป๊า น้องไคโตะกำลังเยอะ
うん。うん。
ว่าเราปตีตีตี
ないよ。ないはい。
何か怒ったの？パパは何か悪いことやった？パパทำอะไรให้น้องไคโตะไม่พอใจเหรอ
ねえねえしろったら怒ったんだけどね。
โอ้ป๊าป๊าบอกให้ไปนอน น้องไคโตะก็เลยโมโห
わかりました。はい、はいとわかりました。うん。
<laughs> บ่นอนบ่นอนอยากเล่น
はいはい。はいはい。